ยังไงกับกุ๊บกิ๊บแม่ลูกสอง จับพิธีกรสวิตลานวันกลางไลฟ์สด พบพิธีกรว่าที่คุณแม่ สืบเนื่องมาจากก่อนหน้านี้ที่ก้อย สริตและพี่ตูนบอดี้สแลมก็ออกมาพร้อมใจ โพสต์กับภาพที่1 + 1 เท่ากับ 3 ท่ามกลางใครหลายคนสงสัยว่ากำลังจะมีข่าวดีหรือเปล่า ซึ่งสาวก้อยก็ได้ ออกมาเปิดคลิป นาทีที่เซอร์ไพรส์สามีเมื่อวันที่ 14 กุมภาพันธ์ 2564 ที่ผ่านมา แต่ตนนั้นก็ตั้งครรภ์จนปัจจุบันก็ได้ตั้งครรภ์ได้ 4 เดือนแล้ว แต่สำหรับรู้เพศรู้แล้วด้วย แต่ยังอุ้มไว้อยู่ในขณะด้านพี่หนุ่มตูน ว่าเพศไหนก็รักหมดแต่รู้สึกอยากได้